อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เมื่อวานนี้ลุ้นกันสนุกนะครับ โอ้โห
ค่ะ
ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ เจอกับเวียดนาม เวียดนามเขาเตรียมทีมมาดีนะ
ค่ะ
วางแผนมาดีนะครับ ต้องเล่นกันถึง 5 เซตเลย
ค่ะเป็นวอลเลย์บอลหญิงนะคะกีฬาซีเกมทีมชาติไทยเราเนี่ยในฐานะแชมป์กลุ่ม A ลงสนามรอบชิงชนะเลิศดวลกับเวียดนามอันดับ 2 ของกลุ่ม B ค่ะ
ของเราก็ตัวหลักๆนะครับ มีอย่างชัชชุอรโมกศรีพรพันธ์เกิดปราดพิมพิชยากกรำสศิภาพรจันทวิสูตรนะครับ ทัดดาวนึกแจ้งวิมลรัตนพันธ์ปิยนุชแป้นน้อยก็เรียกว่าเป็นชุดใหญ่ของเรา
ค่ะเซตแรกเนี่ยเวียดนามออกนำไปก่อนนะคะชนะ 25-19 แต่ว่าในเซตที่ 2 และ 3 ไทยเราพลิกกลับมาชนะนะคะ 25-13 แล้วก็ 25-18 ขึ้นนำก่อน 2-1 เซตค่ะ
ครับ แล้วก็เซตที่ 4 เนี่ยเวียดนามกลับมาชนะ 25-23 นะครับ เสมอกัน 2-2 ต้องเล่นเซตที่ 5 ตัดสิน
ค่ะ
ปกติเซตที่ 5 เนี่ยเล่นกัน 15 แต้ม เราตาม 5-10 นะ และสุดท้ายต้องดิวส์กัน และนี่เป็นแต้มสำคัญครับ เป็นแต้มที่ทำให้เราชนะไป 25-23 อ่ะ
สุดยอดมากๆนะคะคือกลับมาตีเสมอเนี่ยตอน 12-12 นะคะแล้วก็ดีลกันไปกันมาจนกลับมาชนะ 25-23 แล้วก็ได้แชมป์สมัยที่ 15 ติดต่อกันแล้วก็ได้เหรียญทองซีเกมสมัยที่ 17 ค่ะแมตช์นี้นะคะได้ศศิภาพรจันทวิสุทธิ์ทำไป 28 คะแนนพิมพิชยา 24 คะแนนแล้วก็ชัชชุอร 16 คะแนนค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยมันเป็นเกมที่ยากมาก แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราได้มาเนี่ยเพราะความฝึกฝนความเพียรพยายาม แล้วความทุ่มเทของนักกีฬา และก็ทีมสตาฟทุกคน ซึ่งผมก็ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกคนด้วยนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ย เป็นซีเกมที่มีคุณค่าและมีความหมายกับพวกเรามากทุกคน ต้องขอขอบพระคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านนะครับ ที่มาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจเราในครั้งนี้ในสนามนะครับ พวกเราตื่นเต้นแล้วก็ทุ่มเทสุดชีวิตเลยเพื่อแฟนๆกีฬาทุกคนแรงเชียร์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วก็สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะเซตสุดท้ายนะครับ พวกเราก็ได้เสียงเชียร์แรงเชียร์เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาก รวมทั้งก็กราบขอบพระคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามชมและเชียร์พวกเราทางทีวีนะครับ เราจะพยายาม ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ในการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของเราต่อไปนะครับ
ก็เกมวันนี้ก็ เป็นคู่ปรับเก่าก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่ดูเดือดอีกเกมหนึ่งค่ะ แล้วก็ อาจจะทำให้แฟนๆลุ้นใจหายใจคว่ำไปหลายช็อตอยู่เหมือนกันก็ ขอโทษด้วยค่ะ แต่ว่าก็ ขอบคุณแฟนๆที่ยังเชียร์พวกเราตลอดแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้หนูมองว่าอาจจะเป็น ความผิดพลาดจากฝั่งเรามากกว่า แต่ก็ชื่นชมเวียดนามค่ะเวียดนามเขา ทำการบ้านมาดีแล้วเขาก็เล่นได้อย่างดีมากเลยค่ะวันนี้ บอกตรงๆว่าเรารู้สึกผิดหวังกับฟอร์มตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเพื่อนเพื่อนร่วมทีมค่ะที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ช่วยกันแบบ ไม่ยอมแพ้จนเราสามารถได้รับชัยชนะมาในครั้งนี้ค่ะ
ก็เมื่อวานนี้โค้ชออสบอกว่าวัดกันที่เรื่องของการควบคุมอารมณ์นะเพราะเมื่อวานนี้สถานการณ์กดดันทั้ง2ทีมเลยโดยเฉพาะในช่วงเซตที่
ค่ะ
5 แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยยังมีรายการใหญ่ๆอีก3รายการนะครับทั้งเนชั่นลีกชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เอเชียนเกม
ใช่ค่ะ ค่ะผลงานทีมไทยของเราค่ะรอบแรกชนะสิงคโปร์3-0 เซตชนะฟิลิปปินส์3-0 เซตรอบรองชนะเลิศชนะอินโดนีเซีย3-0 เซตแล้วก็รอบชิงชนะเลิศชนะเวียดนาม3-2 เซตค่ะ
วอลเลย์บอลหญิงได้เหรียญทองแล้วนะครับส่วนวอลเลย์บอลชายเนี่ยทางสมาคมตั้งเป้าว่าจะต้องเข้าชิงให้ได้นะครับ
ค่ะ
แข่งไป2นัดเนี่ยของทีมชายชนะสิงคโปร์ไป3-1 เซตชนะลาวไป3-0 เซตแล้ววันนี้เจอเวียดนาม
ค่ะ
เหมือนกับคู่ชิงในประเภททีมหญิง
ค่ะ
เดี๋ยววัดกันช่วง 17:30 น.ครับ